เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ เอาละครับ อันนี้เป็น ep สอง เราจะรวมเทคนิคไปนะครับ ใครยังไม่ดู ep หนึ่งก็ไปดูกันได้นะ เอาละครับ มาถึง trick ที่เท่าไหร่ trick ที่ห้ามั้ง trick ที่ห้านี่ครับก็คือการโหม่งลูกบอลนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็แค่เงยสุด
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
คลิกสุดขึ้นปุ๊บ ดูระยะสีฟ้านะครับ ดูระยะสีฟ้านะ ระยะสีฟ้าที่วงไว้ปึ๊บแล้วก็กระโดดให้ตรงระยะ มันจะได้สูงสุดประมาณ สามสี่ ทีนะครับ ไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ทริคนี้ก็คือไว้แอ๊กแอ๊กเฉยๆแล้วครับ
นะ
คือการเพิ่มระดับการโหม่งบอลนะครับโดยการพุ่งมาอย่างนี้ เตะคลิกค้างไว้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ อ่าเห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าใครไม่เห็นภาพนะครับ เมื่อกี้คือการกดคลิกให้ระดับสีเนี่ยมันถึงประมาณครึ่งหนึ่งถึง trick signature trick ที่เจ็ดหรือแปดนี่แหละ เอาเป็นว่า trick ที่ที่แปดแล้วกัน เออข้ามรุ่นไปเลย trick ที่แปดนี่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ advance นะครับ โดยการที่เราจะใช้เทคนิคการโหม่งบอลทำยังไงได้ให้โหม่งบอลอยู่ระยะนี้ก่อนนะครับ ผมจะทำแบบนี้กันระยะนี้มันง่ายนะครับฮึบเห็นอะไรไหมครับ มันจะ auto jump โหม่งบอลสองทีนะครับง่ายๆคือทำตามผมง่ายสุดครับ เตะลูกบอลไปข้างบน ดูนะดูนะดูนะปึ๊บเตะลูกบอลไปข้างบน ถอยมาหน่อยปึ๊บกระโดดปัดนี่ จะเป็นการยิงลูกไปแบบอัตโนมัตินะครับ skill นี้เหมาะกับพวกที่ใช้สายตัวที่ไม่ค่อยจะมีท่ายิงนะครับ
金钱看齐，墙上写着。
คล้ายๆกับเทคนิคเทคนิคที่สองนะครับ ก็คือการทำแบบนี้ อ่า ถ้าเป็นบอทแม่งแม่งรู้นะครับ จริงๆ แต่ถ้าเป็นคนมันไม่รู้นะมาดู trick ที่สิบก่อนครับ trick นี้จะเป็น trick แบบว่าหมาไม่แลซิ
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ก็คือให้ทุกคนครับมองไปที่ตรงนี้ เตะครับปึ๊บบอลมันจะเข้าตัวครับ แค่นี้แหละครับ จริงๆ